สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 139 สมัครมาตรา 33 ให้คนในครอบครัวได้ไหมเป็นธุรกิจส่วนตัว คุณต้องตีความหมายของมาตรา 33 ก่อนนะครับ มาตรา 33 เนี่ยก็คือ ลูกจ้างครับ บัญญัติเอาไว้ว่า นายจ้างที่มีลูกจ้างเนี่ยที่อายุไม่น้อยกว่า 15 ปีบริบูรณ์และไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์เนี่ยถ้ามีลูกจ้างอายุเท่านี้เข้ามานะครับ จะต้องขึ้นทะเบียนให้เป็นผู้ประกันตนนี่คือผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ครับ คราวนี้ไปตีความหมายของคำว่าลูกจ้างครับ ลูกจ้างคือใคร ลูกจ้างคือคนที่มาทำงานให้กับ ธุรกิจนั้น นะครับ โดยอยู่ภายใต้ ข้อบังคับ การทำงานและ ได้ค่าจ้างเป็นสิ่งตอบแทนนะครับ และค่าจ้างที่จะใช้ในการหักเงินสมทบนำส่งกองทุนประกันสังคม คือค่าจ้างที่เกิดขึ้นในวันและเวลาทำงานปกตินะครับ ดังนั้นคุณบอกว่าจะให้คนในครอบครัวเนี่ย เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 คุณก็ต้องให้คนในครอบครัวมาทำงานในธุรกิจอยู่ภายใต้ระเบียบข้อบังคับ และมีการจ่าย ค่าจ้างให้ ค่าจ้างคืออะไร ค่าจ้างคือเป็นการจ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานนะครับ จ่ายเพื่อตอบแทนการทำงาน ถ้าคุณจ่ายไม่ใช่การตอบแทนการทำงานอย่างเช่น จ่ายในฐานะที่เป็นคนในครอบครัวจ่ายในฐานะที่อยากให้เงิน แต่ไม่ใช่การตอบแทนการทำงานอย่างนี้ ก็ถือว่าคนคนนั้นไม่ใช่ลูกจ้างนะครับ ดังนั้นถ้า จะทำให้ถูกต้องก็คือเอามาเป็นลูกจ้างเอามาทำงาน ในธุรกิจนี่แหละ ถ้ามีลูกจ้างคนอื่นแล้วมีข้อบังคับ ลูกจ้างคนอื่นอยู่ใต้ข้อบังคับยังไง คนในครอบครัวของคุณเข้าไปเป็นลูกจ้าง ก็ต้องอยู่ใต้ข้อบังคับการทำงานเหมือนกับลูกจ้างคนอื่นๆด้วยนะครับ ยังไงไปดูเพิ่มเติมในเรื่องของค่าจ้าง กับลูกจ้างนะครับว่า คนที่คุณจะให้มาเนี่ยให้มาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เนี่ย ใช่ลูกจ้างไหม และเงินที่จ่ายให้กับเขาเพื่อที่จะหักเงินสมทบเข้ากองทุนเนี่ยมันใช่ค่าจ้างไหมนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ก็ขอเชิญที่พื้นที่ตั้งคำถามครับ แล้วพบกันใน EP ถัดไป สวัสดีครับ